สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแจ้งก่อนนะว่าสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะ คนในใจของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณปิ๊งหรือจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่ดิวอยู่หรือเป็นครอบครัวกันแล้ว ไพ่บอกว่าเขาเคยอยู่ในจุดของการที่รู้สึกโหยหาความรัก รู้สึกว่าเขาเฝ้ารอคอยใครสักคนหนึ่งที่เขาก็ไม่รู้นะคะว่าใครแล้วก็อยู่ที่ไหน และจะเจอกันไหมเจอกันเมื่อไหร่ แต่เขาคิดว่า คนที่เขารออยู่นั้นนะคะจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบหายเหงา นะคะ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆบ้านที่เขารู้สึกว่านอนหลับได้ง่ายๆและจะนอนหลับสนิท แต่ก็มีโมเมนต์นะคะที่จะฝันดีอยากฝันดีนะคะแล้วเชื่อว่าจะทำให้คุณเนี่ย เข้าไปอยู่ในฝันของเขา และทำให้เขาเนี่ยยิ้มออกมาทั้งที่เขานอนหลับอยู่ ดังนั้นคนอื่นๆจะมองว่าเขาเป็นคนช่างเลือกนะคะแล้วก็แท้จริงเนี่ยเขาแค่ใช้ความรู้สึกนำทาง คนที่เขาตามหาคือคนที่จะ ทำให้เขารู้สึกได้ในทันทีที่พบเจอหรือได้คุย คนที่จะทำให้เขารู้สึก จะสามารถทำให้เขารู้สึกแบบดำดิ่ง รู้สึกดีแบบที่เขาไม่สามารถอธิบายเหตุผลใดๆได้ ว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้แบบนั้น คนที่เขาตามหาจะทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล แต่ไม่เคยที่จะทำให้รู้สึกว่าขาดเหลืออะไร หากเขาได้เจอคนคนนั้นแล้วและคนคนนั้นอาจจะเป็นคุณความจริงกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนะคะเพราะเขาจะดูร้อนใจ อยู่ไกลกันไม่ได้เลย เหมือนเขาจะรู้สึกเหน็บหนาว เหมือนเป็นคนที่ขี้ฉาคู่รักคู่อื่นนะคะที่ได้แบบจับมือกันนะได้อยู่ด้วยกันนะได้ทานข้าวกันนะ ได้มีกิจกรรมหรือปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน แต่ถ้าพวกคุณได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะเขาจะเหมือนคนใจร้อนอยากเร่งความสัมพันธ์ แบบไม่สนไม่แคร์ใครหรืออะไรเลยหากคุณมองว่าเขา เร่งและคุณไม่พร้อมแล้วคุณบอกไปแล้วก็ตามนะคะหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเขาอยากให้เขากับคุณคบกันไปนานๆ นานกว่านี้ศึกษาดูใจกันมากมากกว่านี้ ก่อนที่จะไป step ต่อไป หรือแม้กระทั่งทุกๆคนมีเป้าหมายเช่นอยากให้เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการงานการเงินก่อน นะคะ เขาก็จะขอหลักประกันความสัมพันธ์เพื่อที่จะให้คลายใจลงเช่นการขอมั่นนะคะในกรณีของคนที่ คุยกันคบกันแต่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวยังไม่ได้แต่งงานหรือนะคะก็ เร่งความสัมพันธ์ด้วยการขอย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันหรือการมีบุตรไปเลย การบังคับให้คุณย้ายที่เรียนนะคะหากคุณเรียนอยู่ ให้เรียนที่เดียวกับเขาใกล้เขาหรือทำงานใกล้กับเขาหรือที่เดียวกับเขา หรือให้ครอบครัวของคุณและเขาได้มีสัญญาณใจต่อกัน คือให้รู้นะว่าแบบเฮ้ยคู่นี้จะต้องคบกันรักกันเป็นครอบครัวเดียวกัน หรืออาจจะทำให้ เป็นสัญญานะสัญญาใจระหว่างคุณกับเขา ในลักษณะที่ให้คุณสาบานหรือให้คุณทำสัญญา ว่าคุณจะไม่เปลี่ยนใจไปจากเขา และในทันทีที่ทุกอย่างเป็นไปตามวาระที่ ทุกๆคนมองว่าเหมาะสม เขาจะเร่งรัดทุกอย่างตามที่เขาต้องการ และเชื่อว่าต้องชดเชยทุกสิ่งอย่างในความสัมพันธ์ที่ต้องชะลอหรือถูกแตะเบรกเอาไว้ และเขาไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้ในช่วงนั้นนะคะ ระยะเวลาที่ถูกห้ามหรือขอไว้เนี่ยเขาไม่เคยหยุดคิดเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะ ระยะเวลาที่ถูกยื้อไว้จะต้องมีสิ่งตอบแทน เช่น คุณจะต้องรักเขามากขึ้น ทุกคนที่เคยยื้อความสัมพันธ์ของคุณจะไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้อีก อยากมีลูกนะคะ ลูกแฝดก็ได้นะคะ ไปปรึกษาแพทย์นะ พร้อมที่จะทำทุกอย่างนะคะ ให้ได้ลูกแฝดหรือว่าจะเป็นลักษณะแบบหัวปีท้ายปี หรือพาคุณไปฮันนีมูน ถ้าใครยังไม่ได้แต่งก็เป็นลักษณะแบบแต่ง แล้วต้องไปใช่ไหมคะ แต่ตัวเขาขอพาคุณไปฮันนีมูนก่อนการแต่งงานจริง หรือหากแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ฮันนีมูนรอบ2แหละค่ะ รอบ2รอบ3ไปแล้วแบบอยู่ดีก็แพ็คกระเป๋าไปนะคะ แล้วก็อาจจะพาคุณไปไกลๆอยากพาคุณไปไกลๆแล้วไปนานๆ จนเหมือนลืมทางกลับบ้าน ลืมงาน ลืมความรับผิดชอบทุกอย่างที่เขามี ทีนี้นะคะจะมีประโยคสั้นๆสัก3ประโยคนะคะที่จะ บ่งบอกความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ ในพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมด 15 ใบก็คือ หาคุณเจอเนี่ย เขาจะพุ่งเข้าหาคุณอย่างรวดเร็ว หรือเจอกันแล้วนะคะ เขาจะรู้สึกต่อคุณเนี่ยแบบ ฉุดไม่อยู่นะ แล้วก็ปล่อยใจให้ไหลไปตามกระแสด้วย คือไม่หักห้ามความรู้สึกของตัวเอง และถ้าเจอกันแล้วคุณเนี่ย จะคล้ายๆกับนกน้อยในกรงทองของเขานะคะ ส่วน หลังจากการเจอ ถ้าคุณ ปฏิเสธเขา เขาจะไม่มีใจให้ใครอีกเลย หากเจอกันแล้ว แล้วพวกคุณมีปัญหากัน แล้วคุณหนีเขาหรือบล็อกเขาไปเนี่ยนะคะ สุดล่าฟ้าเขียวนะ เขาก็จะพยายามตามหาคุณจนเจอค่ะ